แต่งดอกเพื่อนนะอันนี้ย่อยเด้อเฮ้ย ตุ่มหูนี่
มันเต็มชุดไป เอาแล้ว
เบอร์สามบ่อันนี้เท่าไหร่
ทำนี่แหละ
สามี สำได้สามีนั่นบอกว่าเด้อจะได้ใส่จำกัดนี่
สองก็ได้
สองบ่
อยากชอบเด้อเพราะว่า มือ นี่นะเจ้าหนึ่ง หามา
โอ้กำลังเตรียมตัวกันไปงานแต่งแม่พี่น้องเอ้ยงานแต่งปีแรกครั้งแรก
ไอ้งานถามพ่อในพันหนึ่งยังมีอ่ะ เอากี่นี่ว่าแล้วเฮ้ย
ในของปีนี้
มันมีชื่อได้เขา
เลย
เสียเฮ้ย
เฮียนได้เอา
โทรศัพท์เธอฮะโอ้ย
อืม
สบายดีจ้า
เออสบายดี
ใส่ซองแขวนมาดูนะ
อ๋อออกมาแล้วจะไม่เห็น
พากันไปงานแต่ง
งานแต่งงานแรก
งานแรกของปีนี้
บัตรเชิญ
ครั้งแรกเลยบัตรเชิญ
วัดเชิญ
สบายดีก็นุ
ทำหน้าที่แทนผัว
แม่ สบายดีเด้อทางนั้นเด้ออ่ะสบายดีกัน
ยังลูกอ่ะ
สบายดีกัน
เป็นยังนะ
สบายดี เป็นหยังจะเห็นหยัง
ไอ้คือจุดทูบจุดที่แท้
ยูทูบว่าบ่บ่ายบ่ บ่ายที่อันแนมบุรีเห็นออกไปบ่
ธรรมดาแล้วเนาะลูกให้มันเข้ามาเนาะเข้ามากินจ้ะ
ไอ้
อ่ะมานี่
ไป
ฮะ
สบายดี
แป๊บหนึ่ง
สบายดีเออ
แป๊บหนึ่ง
เฮ็ดเอาไปไว้ลูกไปไว้
ไม่
ไปอยู่มีตู้บ่
บอสไปด้วย
หืม อะไรนะ
ไปด้วย
ไปทำไผ
ไปนะแม่
คือแต่งตัวขี้ได้แท้
ไปไหนจะนี่ ไปไปไปเรียกลูกกันเลยกับมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
อยู่น้ำนองจะนี่
ชื่อแน่บาทนี่
เพื่อน
ชื่อแน่บาทนี่เรื่องเบิ่งกี่นี่
เฮ้ยใช่ใช่ไหมคือข้อเรื่องคือเก่าอ่ะอ๋อ
เอาเสือตัวเจ้าตัวเจ้ามาทางนี้ป้าไปพี่มีว่าจะมานั่งนี่เดี๋ยวเต็งนี้บัดพ่อชุดเก่าอยู่นี่เดี๋ยวจับเสร็จเลย
เออ เอ้าบนว่าใช่ไหมคือเหลืองคือเก่ามันนี่เพิ่นว่า
สบายดี
ชักบ่ร้อนเลยว่ะ
เลย สบายดี
ว่า
อืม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 
เอิ้นก็ว่าชักบ่ร้อนแหละ เนาะ
สบายดี
เลยสบายดีลูก
สบายดีสบายดีสบายดี
ไปสาวอันสองสาวเพิ่น เออ อยู่น้ำปะ
เอออยู่น้ำป่า อืมใครแน่บ่ะ
ไปหายี่ดิโทรหาป่ะหาอย่างว่าน้ำไหม
เนาะ
ดีแดงมา ว่าป้าสิไปงานแต่งเด้อ
เบิ่งใช้แป้งก่อนใช้แป้ง
ป้าวืนรอบรอบมาหารอบรอบไปนอนหาเน่าจะไปเหรอ
เออเออ แป้ง
อืม
ใช้แป้งก่อนใช้แป้งก่อน
ตึ้งตึ้ง ตาป้าจอย
ไปจอย อันนั้นก็
ไม่จะไป
ลูกดึงแข้งดึงขาอยู่นั่นกะ
จะไป
แจ้งคนดื้อเดียวเดียว
ตอนแรกว่าสิขึ้นสิขึ้นมาพร้อมกัน
มันจะออกจากบ้านได้เทื่อนั้นต้องเชื่องลูกเชื่องเต้า
อัน
เออ
เดียว
ไอ้ผ้าแบบอยากกินหนึ่งมัน
อืม
หนึ่งข้าวปาดมันนั่น
จุ๊จุ๊จุ๊
ให้เอื้อยเฮ็ดให้ก่อน
นะ
อยู่เว้ยยินบ่มตู้ห้อง
ชงนมให้น้องน้องอยากกินนมจ้ะลูกชงนมให้น้องนี่ ชงนมให้น้องดู
สบายดี
เออเพื่อนสบายดี
ชงนมกันชงนมให้น้องกันชงนม
อะไรจะได้ไม่อ้วนช่องนี่ญาติได้นี่จังไรนี่
เอ้ยเอ้ย
ช่องนี่
ต่อลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงแม่ปิวนะ
เออส่งนมให้น้อง
ใส่นี่นะกวดได้กวดนี่บ่
อืม
ปวดน้ำล่างมันจะ
เอากินไปเบิ่งเลย
ใช่ล่างหรือว่า
แม่นรถอ้วน
เอามายังลูกตกนะ
กินเบิดเลย
ไปเฮาก็ต้มบ่บิว หืม
ไม่ทางปากอะไรเนี่ยลูก
อ๋อนี่บอก
บ่หยอกนั่งบิวนี่แล้วมันน่ะตกมานี่ ว่ะ มีแต่ผู้สาวเด้อไปมื้อนี้เด้อ
โสด
มีแต่ผู้สาวโสดได้มื้อนี้
บอกให้ประตูไปถิ่มไว้หกโมงแรงกูแล้วจะไปเอาอ่ะ
เที่ยงคืนกูได้จะให้เราไป
อืม
ไปสาวโสด
มีแต่ผู้สาวโสดได้มื้อนี้
เป็นชาวโสด
สี่สาวเอ้ย
โสด
ยามาพี่ลูกถึงเอง
วันนี้ก็มันประตูไปห้ามเอาไปห้ามเอาเที่ยงคืนนี่จะแบกมือนอนในผม
พากันย่าง นะพากันย่างกันมาเลยสี่
ไปเฮงแน่เนาะ
ไปห้ามอะไรที่พักกันย่าง
เนี่ยพี่พี่ว่าพี่บอยย่างชุดของกลางป่าแล้ว
เอาว่ากันโอ๊ยมันยากเลยนี่ นั่งรถสายทางแล้ว
ที่รถสายทางเลย
เอามาลงหันลงทางเลยหันหลับ
มือเขา
โอ้รถสายทางเหมือนว่ารถสายทางชีวีเลย
ปดเกิบแล้วไปปดเกิบย่างแล้ว
หิวดิตายแล้วชุดสีขาวๆเนาะ
ไปเกิดจนสูง
เว้ยเพื่อมาหอดแดงจึงคือ
เอาลูก
หัวใจแหละ ปลอบใจเด็กว่าอีกเหรอ
เดี๋ยวเราไปจอยมาเอานั่นรถไฟฟ้าเฮ้ย
อ้
นั่นมันรถไฟฟ้าเฮ้ย
เอาว่านั่งชัวรู
เออเดี๋ยวสีขาวมาอยู่กัน
โอ้ยของมากอะไร ต้องว่าไปจี้ไปเจอแล้วลิ
มาแล้วเนาะ
โดนๆแล้วสิขับรถมาเถอะนึง
เอ้า
หนีลูกเลย หนีลูก
อย่าดื้อลูกหลานอย่าดื้อ
ถ่าย
เบิ่งเบิ่งแล้วมาจักออกอะยารอด ยารอดเบิ่งออกยากนะ
นี่ก็จักมันยังไม่ยากพุ่งร่างเห็นมาพุ่นโต๊ะนั่งถึงไม่วันนั่ง
ฮะ
แม่กันเบิดว่ะ
อ้าวเจ้าเราอันนั้นติดมา
เมื่อยได้ไรวะนี่
เจ้าเราอันนั้นติดมาบ่
เพราะว่าต้องในยางงานนี่มียางเลยเราอยู่
แบตรถไฟฟ้าเบิด
เออ
ไปน้ำอยู่เบิดอยู่กลางทาง
เบิดอยู่หม่องได้นะ
น่ะ
ดีแต่ว่าอยู่กลางทาง
เจ้ากระโทษให้ผ้าไว้ให้ผ้าอยู่เดียวบ่
อย่าแล้วไว้หันแล้ว เมื่อเอาแล้วก็มาฉากไว้บ่เลย
ตายตายนี่ก็เป็นสบายสบาย
ไปไป
จะเดาก็ได้ว่า
เอาไม่แต่น้องขี่ตั้งแต่ชื่อไม่ยังไม่ได้ขี่ที่เดียวอยู่ชื่อรถคันใดอะจนโมโหเลยน้องน้องน้องนุ่งนี่ ก็แต่เองจับขี่รถ เฮ้ยอันนี้วะ
เจ็ดเบิดดิ
ตาย
เอาลูกหลานเด้อเจนนี่จะให้เด้อลูกเด้อ
ลูกกัน
โดยมากับทางเด้ออย่ามาไวเด้อ
ดึงยาดึงยาให้
บ๊ายบาย
ป้าลอยขึ้นไปขึ้นป้าแต่
เออ
แม่ไอ้ดิวว่าเข้ากันบ่เนาะ
พอฝาก
ได้ของเพราะว่าพวกที่บุข่าวหรอป้าจอย ไอ้มันคนละรุ่นกัน
ฝากนี่เด้อเท
กินนี่กินนายอยากได้ฮอนี่ก็ได้เมื่อยเด้ มาชุบรถให้ข่อยพี่
จัก จักหออย่างดิ
บดคักบดแน่นะ
เกือบข่อยจะมาขาดไปจะเกือบเก่าใช่
มันมันมันเหลืออยู่สามขีดใช่ไหมว่ามันตกเลยเขาบ่สักเด้
เกือบขาดในเพื่อแห้งแล้ว
ทางก็เขาว่าโตชื่อรถไฟฟ้าแต่เขาชี้อัน ขายเครื่องออนไลน์
ไปขายเครื่องอะไร
เครื่องอะไรกันเบิ่งบ่จ้าจ้า
เอา ทางก็เขาว่า ไอ้จอยชื่อรถไฟฟ้าแหละขายเครื่องออนไลน์เขา
เฮ้ยอันนี้อันนี้เพติดติดใช่อ๋อข้างในพี่เนาะพตีข้างในพตีเนี่ย ใส่ชำใส่ชำนี่พอแล้วผัวมาอยู่วะ
อืมก็ซ้ำกันตอนแรกข่อยก็ว่าสิเอาใบนี่แหละ
อืม
ไปอยากได้หลายใบ ก็เลยใส่ซ้ำนี่คือกัน
ไป
ไปเลยโอ้ย
ไปประตู
แม่น่ะโอ้ไม่ใช่นะ
อืมชีวิตหูเว้นตาลึกแท้เออ
ใส่เป็นแนวเยอะ
โอ้ยของข่อยก็ไม่ได้มาใส่เนาะ เอาให้นี่มา
บทนี้
วันแพ็กน้ำไหม
กูละเมื่อยนะโลดเลย
ไปแล้วแล้วยืดเชี่ยวมึงได้นะ
ไปโทรให้เขาขึ้นมาไอ้ดิ
เขาเอายังมานะเกิบหน้ายางนะไอ้แตน
ผมก็มันจงเลย
พอท่านเอาฉันเอาเชิญออกตอนนี้นะ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
มันมาเข้ากันนี่มาฉากแม่นพอดีได้ว่ะฮะเมื่อกะ เขามา
รุ่นใหม่บ่ไปจอยเท่าไหร่นี่
อันหาล้านปลาย
อ่าขึ้นได้เนาะ
หาล้านเจ็ดแสน
เอาตัวเก่าเลยค่ะ
ตายแล้ว
ตาย
วัดสิว่าวัดอยู่นี่ได้ตายบาดี
ไปให้ครับซื้อหาได้ครับ
ลงไปเอาใช้ฉากเขาเหลียวดูหายน้ำดังแล้วเนาะ
ไหนตัวก็เห็นก็ได้กลับเลย
จะบอกว่า
มันสิบ่มีใครขึ้นมาบ่ไปจอยแถวนั้น
นี่เนาะ ไปสิมา
เห็นปะ
น้องสองคนไปเฮ็ดเรียกว่าคนหนึ่ง
มันเบิดไอ้ตู้มาเบิดอยู่ใกล้ๆนี่ได้ตีจะเข้าย่างถ้าว่าจะแช่งกันรถมันนั่นก็แอบแช่ง
ยังว่าพี่จ้อยไปใช้ก็หึงแถวเลยเนาะ
เอามันท่าได้
ว่าพูดถึงนะท่านอันท่านของเราเวิร์ดนะ
ไป
หมูใส่ของงานเนาะ
ไอ้หมูเด้มึงเอาเจ้ากะ
พี่น่ะมึงเอาเลยน่ะ
กูไม่เอากันกูได้
<laughs> ใส่คือเยอะมันเป็นเสือเลยดิ
บ่ เพิ่นเพิ่นได้ส่งให้ว่าแล้วก็ใส่ซะ
เออ
นานๆที่ออกงานมาจ้ะ
แม่นแล้ว
โอเค
กัน
เอาเพิ่นมาเอาผัวเพิ่นก่อนลืมผัว
ตายห้าแล้ว
ลองกัน
ขาดผัวบ่ได้ขาดผัวบ่ได้ ผัวซองผัวซองคายขาดได้อยู่ขาดผัวตอนนี้บ่ได้
ว้าวผมไงไม่อ้วนใส่ครับ
เต็มโตนั่งกินนี่
ประตูบ่ไปฮับกับบ่เป็นหยังย่างไปพอดีเขาเขาเอา
ให้เขาให้เขามา
ก็ค่ะแช่ไม่ถึงแล้วว่ะ
ชักชักดังชุบกับป้าบ่น่ะ
แช่ไม่ได้ถึงเลย
ไปจะเอาท่อคนไปขาย
ยาวแช่
ย่างมาเบิ่ง
มา
มาเบิ่งในพี่น้องออกงานครั้งแรกนี่
จะเป็นไง นี่มึงเนี่ยเป็นไงนี่อ้วน
บ่นี่อันนี้ข่อยลองซื้อบริษัทเพราะว่า
บ่แม่นพระพืชมันนะ
มันชุดมัน
ก่อนจะออกงานได้นี่นะหมุนสายหมุนครัว
ฮะ
คือตุมันเถอะ
ว้าวว้าวว้าวบ่ได้ถึงหูได้ยังไง
ดีนะบอลช็อตเดียวเนาะ ช็อตเดียวมาผมจุกขึ้นนะ
มันบอกบ่ได้คอยถือหูได้ยัง บ่ข่อยใส่ชุดแบบซี่ข่อย ข่อยเลยบ่ได้ใส่เห็นนั่นนะมงเพราะว่าชิ้นมันใส่บ่ได้มัน อ้วนบ่เลย มันหนักขึ้นค่ะ ใส่นี่ก็ตลกแล้วแหละเจ้า
ใช่เบิ่งมันก็บ่ตลกแล้วมันก็งามมันก็งามอีกแบบนึงเนาะ
บ่มันมันมันบ่คือเนาะ
ต้องใส่ชุดไหมใส่
อ่าแต่ว่ามันก็อีกแบบนึงอยู่ <laughs> เดือนกับ
ถ่ายรูป
เดือดตา
ถ่ายรูปให้แน่
อ้าว
บ่ได้งามเลยคนไทย
แต่งามงามกล้องมันบ่งามเฮ้ยเฮ็ดจังไดกล้องมันบ่งาม
รวม
คนกับบ่งามนี่
งูว่ามันไปมันน่ะมันจมมาน่ะจมมันเป็นง่ายว่ากูได้ถ่ายเห็นมันน่ะ มันอะ
อ้าวจับกล้องอีกข่อย
ไปจับกล้องเลยเนี่ย แต่ละ เห็นไหมแต่ละเยอะ จับกล้องชื่ออะไร พุดเขาห่มผู้ นู่นแน่ให้ถืออีกชำนี่ก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
ยังของไผ่ของไผ่นี่
ของสาวซินี่
เออ ไปเขาห่มแน่บ่เห็นหุ่งเนาะ แต่ไรนะ
ตอนนั้นน่ะสิเป็นลมนะเจ๊
อืม
ออกงานครั้งแรกนี่กะกระเป๋างามว่าให้เข้ากันดีบ่
งามมันแหละ
กระเป๋าเอื้อยจูดี้ สายได้อะสายมันหน่อยแค่เนาะ
ไพ่เก่าบ่ได้ข่อย
อืม อืม
ยังไงเฮ้ยคิดว่า
แม่แม่ใบสิไปงาน
บ้าเขาคัดขึ้นเทิงเสือพูดอะไรปะ
แม่ใบแม่ใบสิเป็นแต้มได้มั้ย
อืม เออ
ดุมนี่เป็นยังไง
เลือกแต่อยากเฮ็ดได้จะเฮ็ด มาทางนี้ดูมาทางนี้ดู
เรียนกันกับเสือเลยได้พี่นาง
มาทางนี้ดู มาทางนี้ดู
เออ
เกือบก็พอดีแล้วให้ดอกสีขาว
อืม เชิญสีชมพูถ้าสีดำ
แม่ใบสิไปเลย
สีว่าเด็กดวงพุ่น
อืม
ใส่ตัวนี้แบบแน่นโพดแบบนี้เฮ้ย
ใส่ดมร่วงเอาใส่แหน่นเวลาเจ้านางนางบ่ได้เลย
อืม
เพราะเป็นใส่แนวนี้ ขาดในงานบ่
อืม
เว้ย
ใส่ดมดวงไว้ได้นึง
แล้วก็ดึงลง
อืม เมืองเมืองสิแปลงข้างหลังให้นี่
เอาเอาเอา
อืม
มันหมดแล้วเนาะเอาขึ้นขึ้นเอาขึ้นอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไหม
เอาขึ้นเอาขึ้น
อืมขึ้นไง
เอาขึ้นเทิงเสือ
จับไปดู
อืม
จับไปเลย
อืม
เบิ่งแน่ช่างนี่ก็บ่ได้เบิ่งช่างน่ะ
อืม
มันปีนเสือขึ้นนะ
ฮะ ไหน
มันอ่ามัดไว้อยู่ตีนนุ่มผู้
เอา
นี่บ่
เอา
มันคือบ่ขี่กันจังเลย
อืม
ดีบ่
อืม
อืม ทองเต็มตัว
จัดไปดีได้ขายเสือน
รัดดิ
เออ
อืมมีแต่เงินมีแต่ทองบาทนี่เป้าเย็บ
ขาถิ่มลงครัวนั่น
<laughs> กำในประตูไปหักเอานี่ยางมานี่ระวังนะเจ้า
อืม เด้อสิยัง
เขาชี้รักเอาทอง
แต่
เจนี่เจนี่ยังแบบเจนี่
ตุ้มตุ้มหูต้องใช้
มาเดินแบบเดินแบบ
ตุ้มหูต้องใช้สีทองพร้อม
อืม
อืมมีอยู่แต่บ่ได้ใส่
เอาก็บอกมาให้ในน้ำเพื่อนนั่นตัวเจ้าไปแต่งสุดจนแต่งดอกไปนะ
อืม
อันนี้ย่อยเด้อเฮ้ย ตุ้มหูนี่
มันเต็มชุดไป เอาได้ห่วย เมื่อยได้ตาลายได้นี่
อะไรอะไร
<laughs> อ่าตาลายได้นี่
เป็นจังไดพี่น้องงามนี่
มาสักทีเดียว
อ่ะก็เป็นพูดมึงแนมเล่นทางนี้
เพิ่นอิจฉาเลยเพิ่นกะ เอ้ยเพิ่นอิจฉาเฮาเด้อเฮ้ย
น้าไม่เขาใส่เพิ่นซื้อให้
อย่าให้กันเลยอย่าให้กันเลย
อิจฉาอย่าอิจฉาอย่างนั้น
งั้นงั้น
อืม อืมใช่เถอะใช่เถอะอืมอืมอืม
ไอโฟนพอแล้วอันยังไปบ่หรอ
ไปน้ำกันนะนะ
เมื่อเอาชายชักแบตไปจอยมาสากไว้บาดอามาแล้วเสียวเมื่อเลย
ดึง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  ว่ามัน อู้
ใจ นี่ ใจ
มีคอมเมนต์หนึ่งว่าว่าครอบครัวเศรษฐีโอ้ยสาธุมากคือกัน
คอยเป็นเศรษฐีดีเด้อจริง
ขอให้เป็นเศรษฐีดีเด้อ
ใช่กลัวคนโบว่า
โอ้
แม่นใครก็เพิ่นเว้าอยู่ได้อพี่น้องเนาะ อืมครอบครัวเศรษฐี
งั้นถ่ายรูปนี่
เพิ่น เป็นจังไดพี่น้องทานอยู่บ่ยกนี่
กล้องหน้าหรือกล้องหลังนี่
สิอันที่ตาตุกๆแม่นหยังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อติดตาสองสั้น
ตามข้างตาโถด้วย
มันมันแบบว่าบ่เคยได้เนาะไปติดตาสองสั้นมันคล้ายๆคือตาบวมๆตาตุ สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่านได้ไปงานงานตรงงานแต่งทางสิขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อไปงานแต่งมาสิได้ถ่ายบ่หรือว่าจังใดเนาะว่าสิมีเสียงเพลงเสียงดำบ่ หรือจังใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มาถ่ายก่อนสิไป มาถ่าย การแต่งตัวของเฮาให้เบิ่งก่อนเนาะให้พี่น้องเนาะคลิปนี้ใส่เพิ่นสิขอลำลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี วัชกุทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวเพิ่นโอ้ยลมพัดตาแสบตา ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี วัชกุทุกคนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจังไดผ่านบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้ติดหยังเลยมัน บ่ได้ม่วนบ่ได้หยังปล่อยธรรมชาติผมก็ได้ เลยเนาะบ๊ายบาย